ใครเคยมีปัญหาแบบบุ๋มบ้างคะทำน้ำเต้าหู้ดื่มเองแล้วไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการต้มการปั่นการกรองนะคะ กากแยกกากแบบนี้นะคะ เคยทำมาหมดแล้วค่ะ วันนี้บุ๋ม ก็มีวิธีการง่ายๆที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะทุกคน โดยใช้เครื่องนี้เลยค่ะทำเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ วันนี้บุ๋มทำเป็นน้ำเต้าหู้สูตรผสมงาดำนะคะ สูตรใส่งาดำด้วยนะคะ มาดูกันว่าเราจะง่ายเหมือนปอกกล้วยหรือว่าง่ายแค่ปลายนิ้วอย่างที่ บุ๋มพูดไว้หรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ บุ๋มก็นำถั่วเหลืองซีกนะคะ ไปล้างน้ำนะคะ เสร็จแล้วบุ๋มก็เอามาใส่โถ ปั่นแบบนี้เลยค่ะ ในเครื่องทำน้ำเต้าหู้นะคะ หลังจากนั้นบุ๋มก็เติมงาดำลงไปค่ะ งาดำลงไปแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราเป็นงาดิบนะคะ ถั่วก็เป็นถั่วดิบนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันที่ให้เลือกว่า เราสามารถที่จะเลือกว่าถั่วคือถั่วดิบแน่นอน แต่ว่าเป็นถั่วแช่น้ำหรือถั่วแห้งนะคะ วันนี้บุ๋มก็เลือกฟังก์ชันเป็นถั่วแห้งนะคะ หลังจากนั้นบุ๋มก็เติมน้ำลงไปค่ะ ปริมาณน้ำเนี่ยเขาก็จะมีปริมาณบอกว่าระดับล่างกับระดับบนสุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้บุ๋มต้องการน้ำเต้าหู้แบบเข้มข้น ก็เลยเติมน้ำลงไปในระดับล่างสุดนะคะ พอระดับล่างสุดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกันว่าหลังจากที่เราได้น้ำเต้าหู้ออกมาเนี่ยเขาจะเข้มข้นถึงใจอย่างที่บุ๋มต้องการหรือเปล่านะคะ ปิดฝาค่ะให้ตรงทำให้ตรงแบบแค่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็มาเลือกที่ฟังก์ชันค่ะ กดที่ฟังก์ชัน วันนี้บุ๋มเลือกฟังก์ชันทำน้ำนมถั่วเหลืองแบบแห้งนะคะ ถ้าแบบแช่ก็จะอยู่ด้านล่างซ้ายสุดนะคะ ก็ตั้ง เวลานะคะเขาก็จะปรับเปลี่ยนเครื่องเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำอย่างอื่นรอค่ะ แล้วก็กลับมาดูว่าเครื่องขึ้นสถานะแบบนี้คือเครื่องหยุดทำงานแล้วนะคะ เขาจะหยุดทำงานอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นก็มาเปิดฝาดูเลยค่ะว่าเราได้น้ำนม ไม่ใช่น้ำเต้าหู้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ นี่เลย เปิดออกมา เราก็จะได้ น้ำเต้าหู้งาดำอย่างที่เราต้องการเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ น่าดื่มไหมคะ แล้วเราก็เลือกได้ด้วยว่าเราจะใส่ส่วนผสมอะไรลงไปบ้าง ในส่วนผสมที่บุ๋มใส่ก็จะมีแค่นม ถั่วเหลืองซีกนะคะ แล้วก็งาดำ แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นเองนะคะ เวลาเราไปซื้อจากร้านนี่ร้านที่อร่อยอร่อยใส่เราไม่รู้ว่าเขาใส่ส่วนผสมอะไรให้เรากินบ้างนะคะ บางร้านก็ใส่แป้ง บางร้านก็ใส่น้ำตาลเยอะ บางร้านก็ใส่ส่วนผสมอื่นคอฟฟี่เมทหรือว่าถั่วลิสงเพื่อให้ เขามีความมันนะคะ แต่วันนี้ไม่ค่ะ เราทำทานเอง มันก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ original